การพักชำระหนี้งวดรถToyotaนะครับ ถ้าเราได้ข้อความแบบนี้มาแล้วนะครับ ที่เรายื่นนะครับ ยื่นขอพักชำระนะครับ เขาจะส่งข้อความตัวนี้มานะครับ พอเราได้ข้อความตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะมาเปิดดูอีเมลนะครับ ใน Gmail เรานะครับ เขาจะส่งตัวนี้มาให้นะครับ ส่งตัวนี้มาให้นะครับ สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้อันแรกนะครับ อันแรกก็คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เขาจะให้แนบเอกสารนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเอาบัตรประชาชนนะครับ วางในกระดาษขาวนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อเรานะครับ แล้วก็ส่งแนบกลับนะครับ ส่งแนบกลับ แล้วทีนี้อีกอันหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เปิดขึ้นมาเป็นบันทึกต่อท้ายนะครับ การเช่าซื้อก็คือข้อตกลงนะครับ ข้อตกลงก็จะมีหลายข้อนะครับ ตกลงจะมีหลายข้อ เราก็ต้องปริ้นออกมานะครับ ปริ้นออกมาแล้วก็มาเซ็นชื่อนะครับ เซ็นชื่อเรานะครับ เซ็นชื่อเรา พอปริ้นเสร็จ เราก็มาส่งแนบ ส่งแนบกลับคืนนะครับ ส่งแนบกลับคืนทางอีเมลนะครับ Gmail ก็ได้นะครับ พวกผมติดต่อทาง Gmail นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การพักชำระงวดรถนะครับ